สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องสายฟรีอีสปอร์ตครับ มาแลกแต้ม ลีกกันนะครับ โอ้โห ผมอย่างลุ้นเลย นี่ครับ zambrotta ครับ แบ็คขวา เดือนที่แล้ว รอบที่แล้วเป็นกองหน้านะครับ เชฟเชนโก้นะ เนี่ยครับ ใครไม่มีลีกต้องหาลีกอยู่ครับ สายฟรีชอบครับแบบนี้ เนี่ยครับ110นะครับ เนี่ยแล้วก็มี 30,000นะครับเนี่ย แต่ผมไม่คิดว่าผมจะใช้นะ ผมก็เลยไม่แลกนะครับ ผมได้มา120,000นะครับ รอบนี้ได้มา120,000เนี่ย มาแลก เอาเพชรไปไว้เปิดแพ็คนะครับ ไว้เปิด 3,000 เพชร แล้วก็ เดี๋ยวเอามาร์คคิราโน่ด้วยดีกว่านะครับ แล้วก็มาเปิดแพ็คดีกว่า แต่ว่าเปิดแพ็คไม่ค่อยได้ลุ้นนะครับ น่าจะล็อกไว้เอา2ตัวพอมาร์คคิราโน่ แล้วก็ เนี่ยครับลองดู3แพ็คเปิดได้3แพ็คพอดีนะ ลุยแพ็คแรก ปั๊บ ไม่มีแสงเลย คาวันโยแพ็คที่2ปั๊บเข้าให้ มา บราซิลครับ ST เอาฮีโร่ เอาอะไรวะ เอาอันอะไรไม่รู้107นะ พอได้อยู่ ไปอีกสักแพ็ค โอ้อันนี้ไม่มีแสงเลย หมดแล้วครับ เดี๋ยวรอซีซั่นหน้า มาตีกันหน่อยครับ เนี่ยเพิ่งเปิดได้แบ็กซ้ายมานะครับ ตัวนี้ก็เปิดไอ้แต้มต่อเวลาพิเศษได้มานะครับ ขาดแบ็กซ้ายอยู่ ว่าจะเอามาใส่หน่อยครับ พอดีได้ zambrotta มาพอดีครับ เอายืนซ้ายไปเลย มีเม็ดแดงพอเปล่าเนี่ย ไป เดี๋ยวไปลองเล่นนะครับสัก2ตานะ ไป เดี๋ยวตี 100% เลยนะครับ ถ้ามันไม่ติดเดี๋ยวเสียดายครับ มาร์คเคโนหายากนะ มาตี100อย่างเดียว โอ้ยขาดตัวหนึ่ง ขาดตัวหนึ่ง ขึ้นเม็ดแดงนะ เดี๋ยวตีไปเลยครับ 80% ไป ทีเผลอเอาทีเผลอไป โอเค ถ้าแตกนี่เขาเสียดายครับ มาเม็ดแดงพอครับ เดี๋ยวลุยกันเลย เดี๋ยวอัพโลดีกว่านะครับไอ้ รับแน่นๆหน่อยนะ อัพโลไปเลย ไป ลุย นี่ครับ ยืนซ้าย แบ็คขวานะครับแต่ว่ายืนซ้ายได้นะครับ เดี๋ยวถ่ายทอดดีกว่าไม่มีนักเตะ อัพนะครับ ต้องถ่ายทอดเอา ไป24ขาดอีกหนึ่ง ฝึกเอา ปรับเขาให้ โอเค เต็ม25เนี่ยตีเม็ดแดงก็พอครับไม่ต้องถึงเม็ดส้มหรอก นี่ครับโอ้ถ้าเทียบกับเทนโอ้โหพลัง ใช้ได้นะครับเยอะกว่านะ แต่การส่งบอลยังสู้เทนไม่ได้นะครับ ใช้ได้เลยนะครับนี่เม็ดแดงเลยนะครับเนี่ยถ้าตีเม็ดส้มผมว่าใช้ได้เลยโอเคเลย นี่ครับ ตึงอยู่นะครับใช้ได้ใช้ได้ ไปเดี๋ยวไปลองเล่นหน่อยครับ
Если мы хотим дать определение отличные условия для футбола, то вот, пожалуйста, они перед нами.
มา ลุย
Как всегда, сегодня с вами Георгий Черданцев и Константин Генич.
นี่ครับ จัด 4-3-3 นะครับ
От этой встречи мы ждем максимум голов и яркой игры с обеих сторон.
เจอ 4-1-2-1-2 โอเค สูสีครับ
Лучший футбол только для вас.
สูสี สูสี
Это Челси против Бенфики. Ну что, новый день, новый матч.
เดี๋ยวจะ
Посмотрим, что приготовили нам команды сегодня.
เน้นหน่อยครับแบ็คขวาหน่อยนะครับ
Надеюсь, нас ждет яркая игра.
เราจะไม่ดันบุก มากนะครับ
Фабио Каннаваро.
เดี๋ยวมันจะไม่เห็นซาบต้านะครับ ต้องให้เขาบุกมาทางฝั่งขวาเนี่ยครับ
Мяч у Гаринчи. Майкл Оуэн. Отобрав мяч на чужой половине поля, можно...
ยิงก่อน เนี่ยติดเซฟไปเลย
Вот это сейв!
นี่ตรงนี้แหละ อุ้ยโอ้ไม่โดน ได้ไหม
Фердинанд играет надежно и выносит мяч подальше.
อุ้ยเปเล่ จิ้มไปดิ
Пеле.
เอเวส ไปไหนพี่เข้าสองไปคนหนึ่งดักไว้ครับจิ้มไปดิโอ้โหหลุดมา
Хамшик.
โอเค
Надо было поскорее отобрать мяч, и им это удалось.
ขานา ตามมาเก็บ สวยครับ ล็อกก่อนแทงติด
И теперь с мячом соперник.
เตโอ โอเค
Челси
ดีอาร์ดักได้มาสบต้ามาโอเว่นนะครับ โอเว่นล็อกหาช่องอยู่ เบิ้ลเร็วมา ดีอาร์ล็อกตอกไปลูกนี้ตอกไป ไปเปิดมา มาแล้วหน้าเข้าไม่ถึงครับ
Тео Эрнандес.
นี่โอเคดักบอลสวย มา
Марек
ผมว่าใช้ได้เลยนะครับดูทรงตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่แล้วก็มันก็ใช้ได้นะครับความเร็วความอะไรก็ใช้ได้นะตัวค่อนข้างใหญ่นะครับเนี่ยดีเลย เนี่ยครับ เนี่ยตัวใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ ไป กัญชา สุดเส้นคืนมามาแล้วนะครับโอ้โห เขาล้มตั้งนานแล้วยังเอาบอลไปให้เขาอีก
Уверенно
พลาด สบต้าครับ มากัญชา มาสบต้า ฟาวจานให้ฟาวผมเถอะเอ้า โอ้ย ไม่ได้ฟาวแถมจบครับครึ่งแรกจบไป 0-0 ยังไม่ได้ยิงเลยครับเนี่ย
Второй тайм начался.
มาเกมแรกเดี๋ยววอร์มเครื่องก่อนนะครับ มา แทงไป
Отдать верхом.
โอเว่นครับโอเว่นกดด้วยซ้ายโอ้ ปวดหัว กุมกระบาล ไม่เข้าได้ไงวะ
У Бенфики замена. Как теперь будет
ซัดเต็มข้อเลยครับแต่มันเป็นซ้ายไงไม่ยิงขวาให้ผมนะ ถ้าขวาน่าจะเข้านะครับ
Милинкович Савич.
ใจเย็นเนี่ยเราค่อยดักนะไม่ต้องรีบนะอย่าพรวดนะครับ เล่นเปิดแอร์ต้องคุมนักเตะดีครับโอเคเนี่ยครับนี่เวทจิมสวยมา ได้บุกต่อครับ กัญชา
Еще много времени
ค่อยๆครับใจเย็นครับ เกมนี้เราวอร์มเครื่องก่อนนะครับไม่ต้องรีบ มาโรน่า คานาโร มาโรน่าครับ ไป กัญชา เนเวสหาช่องอยู่ใจอยู่ครับ ไม่มีช่องคืนมาก่อน
Джанлука Дзамбротта.
โอเคโยกสวยครับโยกสวยกานิชาไปล็อกโอ้ฟาวไม่จาน โอ้มีฟาวนะครับโดนขวางไว้เมื่อกี้
Пеле.
คานาวาโร่ครับ เจอกับเปเล่
Хорошо, атака развивается.
เนี่ย โอเคสโค ดักเสียฟาวอีก
Арбитр запретил такого стандарта вполне можно добиться успеха.
ไปวิ่งกลับหลังไปครับ การเขายิงโอเคสวย
Угловой будет подавать команда, пока счет равен.
เกือบโดน โอเครับสวย DKR
Подача, голкипер без труда забирает мяч.
วางไป โอ้โหไม่
Еще достаточно игрового времени, 10 минут.
ผ่านนิดเดียว
Марек Гамшик. Ничья их явно не устраивает.
เชนโอเคเฮ้ย
Одной хорошей атаки может хватить для победы.
เกือบ ได้ นี่ครับซาบต้าดักสวยครับ นี่ใช้ได้นะครับเล่นผมว่าดักบอลดีนะ
Гаринч.
ดักบอลใช้ได้เลยนะครับ
Оуэн получил мяч.
การ ก็ยังไม่ค่อยเห็น
Мяч покинул пределы поля.
การดวล 1-1 เลยครับแต่ว่าดักบอลดีนะครับตัดบอลได้หลายทีอยู่นะ
Аут.
ใช้ได้ใช้ได้
3 минуты добавлено к основному времени. Феллер.
เมื่อก่อนแต้มนี้ผมไม่ค่อยแลกนักเตะนะครับผมชอบเอาไปเปิดแพ็คโอได้แต่
Гаринч.
ตัวอะไรไม่รู้ครับ
Хорошо, может атака пойти дальше.
หลังๆนี่ เอานักเตะดีกว่าครับไม่ต้องไปลุ้นเปิดแพ็คนะครับ
Есть на кого сыграть.
ให้เอานักเตะดีกว่า เดี๋ยวมันล็อกตัวไว้แล้วครับได้ตัวอะไรก็ไม่รู้ คอมไป กานิชา
Гаринч.
จะย้อนกลับมานะครับ
Матч так и завершился без забитых мячей.
เอาจบไปครับ เกมนี้ไม่ได้ทำอะไรกันเลย 0-0 ยิงกันไม่ได้ครับ
Не самую интересную
เครื่องยังไม่ร้อนนะ
но такие ничьи стабильно случаются несколько раз за сезон.
แต่ว่าซาบต้า ก็ใช้ ดีนะครับผมว่าผ่านเลย ดักบอลค่อนข้างดีเลยนะครับ World Class นี่ World Class 1ครับ เฮ้ยได้นักเตะอะ เดี๋ยวไปเก็บชิ้นส่วนไว้นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีตัวอะไรดีๆครับเดี๋ยวรอ เผื่อ week 3 week 4ครับมีตัวดีเข้ามานะ สะสมชิ้นส่วนไว้ก่อนครับ ไปลุยสักเกม สูสีครับ
И снова мы с вами на футболе. Всем привет! Меня зовут Георгий Черданцев, и сегодня мы работаем для вас вместе с Константином Геничем.
4-3 เหมือนเดิมครับ
Вне сомнений, впереди у нас яркая встреча двух классных команд.
ดูครับนี่เจอของ แท้นะครับ
Сегодня Челси сыграет
ดูตัวลุก
против Атлетико. Очень ждем начала игры. На бумаге расклады перед этой игрой были фантастическими.
เกเรตเบลนะ ครับมาดูครับ ซาบต้าจะเอาอยู่ไหมนะครับ
Посмотрим, как это будет на поле.
เกมนี้ เดี๋ยวเกมนี้จะ ใส่เต็มที่ครับ
Здесь проще всего сыграть через вратаря.
เชดนี่สาดออกมา เฮ้ยโคกโอเคสวยโคกต่อ มา
Все верно, выносит он мяч из своей штрафной.
แล้วนะครับ นิชา ต่อไป ไปครับใช้ความเร็วครับ
Есть поддержка в этой атаке, можно что-то придумать тут.
ใช้ ความเร็วเป็นประโยชน์ ไปด้วยความเร็วเปิดมาโคกโอ้โห
Будет угловой.
ได้เตะมุมครับ มาดูเตะมุมครับจุดนี้นะครับเปิดจุดเดิมโคกเรียบร้อย
Какая неудача для Защитника. Гол!
เนี่ยเตะมุมก็จุดเดิมนะครับที่เคยแนะนำไปนะครับ ผมทำประตูได้บ่อยนะครับเตะมุมนะ
Задел игрока, и для вратаря это оказалось неразрешимой проблемой.
ไม่ฟุกนะครับ ทำประตูได้ค่อนข้างบ่อยเลย
Минимальное преимущество одной из команд к этому моменту.
เฮ้ยโอเคโอเว่นเบียดสวย
Скоулз.
สโคโอ้โห โยนมาเกเรจิ้มแมป เฮ้ย
Усман Дембеле.
ใจเย็นนะเดี๋ยวจิ้มนะ
Дембеле. Клод Макелеле с мячом.
โอเค เทนดัก สวยมา
И обратно они себе мяч возвращают.
ไปครับ ไป โอเว่นขึ้นมามาแล้วหน้า ช้า
Совершенно ненужная потеря мяча.
เสีย บอล เอาเสีย ฟาวล์อีก
Атлетико исполнит штрафной.
เล่นบอลนี้เพื่อนโอเคซาปาต้า
Фабио Каннаваро.
มาราโดน่า
Мяч у Гаринчи.
กันชาโอเว่น
Майкл Оуэн.
จะคืนนะครับได้ฟาวล์
Челси получает право на штрафной.
เอาไม่มีนักเตะ โอ้คิดว่ามีตัวยืนอยู่แถวนั้นนะครับ
Вот здесь игрок Атлетико может взять мяч в руки и не получит за это желтую карточку.
โอ้ปวด หัวเลย เฮ้ยโอเค จิ้มสวย
Каннаваро во дворе.
มาได้บุกต่อครับ
Потеряли мяч, теперь надо отходить в оборону.
กานิชาไปกาลินชาไปล็อกไหลมามาราโดน่ากดซ้ายเน้นๆครับเรียบร้อย 2-0
Гол! Он выводит свою команду вперед на два мяча. Два мяча теперь одна команда ведет, солидное преимущество.
เฮ้ย โคกโอเค
И выносит мяч защитник.
ซาปาต้าโคกต่อมากันชามามาราโดน่าครับ มาราโดน่าล็อกแล้วจ่ายมากันชาแทงขึ้นหน้าไปสโคยังได้ครับส
Гаринча.
โคบังไว้ก่อน
Если бы эта передача прошла, быть бы голу.
บังไว้ก่อน
Однако все обошлось для обороняющейся команды.
โอเคได้ทุ่มครับ มาราโดน่า
Есть у него с кем сыграть в атаке.
ล็อก ไป กันชาโยก ไปต่อริมเส้นแล้วตัดกลับมาโอ้โหมันเบาไปครับ
Вот и все. На этом первый тайм закончен, но уже совсем скоро мы встретимся с вами во втором.
นำอยู่ 2-0 ครับจบครึ่ง แรกไป เพื่อนยกนิ้วโป้งให้ครับ เยี่ยมเหมือนกัน เพื่อน
Наша встреча продолжается. Впереди второй тайм. Напомню, после первой половины у Атлетико большие проблемы.
มา
Он уступает, и я бы не сказал, что такую разницу в счете можно легко отыграть.
สัก 2-3 วันน่าจะ ขึ้นแชมเปี้ยนนะ ครับ เพราะว่า อันนี้มันเริ่ ม
Все могло быть гораздо опаснее в этой атаке.
อยู่แถว แถว World Class นะครับก็โอเคอยู่นะ
Арбитр видел нарушение, но даст Атлетико закончить атаку.
รอบที่แล้วมันไปเริ่มอยู่อะไร
Не получилось продолжить игру, еще раз нарушено правило.
Pro มั้งครับ กว่าจะขึ้นมาได้ อันนี้เริ่มอยู่ World Class เลยนะก็โอเคอยู่นะครับไม่ได้ตกไกลเท่าไหร่
Гаринча.
เฮ้ย
Какой момент! Нужно бить!
ปั่นเรียบร้อยครับ
Опять он!
เฮ้ยหรือว่าเรา ได้เกิน 20 ดาวอะ
Отличился во второй раз в этой игре.
หรือว่าเกิน20 ดาวมันจะเริ่ม World Class แล้วเพื่อน
Можно еще раз восхититься его индивидуальными действиями.
เมื่อก่อนเดือนที่แล้วรอบที่แล้วผมไม่ถึงนะครับ
Его заслуга этот забитый гол.
ผมประมาณ
Протащил он мяч действительно через соперников.
10 กว่าดาวนะ
Очень классно.
รอบนี้ก็30นะครับ35มันก็เลยเริ่ม world class หรือเปล่า
Две трети матча сыграно, последние полчаса игры.
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ไปหลุดไปแล้วครับ หลุดไป แล้วกดเน้นๆติดเซฟ
Есть у него пространство сейчас. Щенсны справляется с ударом.
ยังได้ดีอาร์ เอาฟาวไม่จาน โอเคจุดโทษครับ
Такое решение принимает судья, показывает на точку. Можно спорить, можно что-то доказывать, но проще всего.
เดี๋ยวอัด ทางขวาเนี่ยครับ เอาเซฟ
Есть хороший момент.
เซฟได้ เฉย
Отбивает мяч Щенсны.
ไม่เป็นไรครับ นำอยู่ 3-0 ฟาวไหมครับ มีฟาว นี่ครับ มีเวท
Штрафной у Челси.
เอาได้ฟาวอีก มาเดี๋ยวหยอดไปเลย หยอดไป
У него получилось выбить мяч далеко.
มีเวท ซาบต้าไหล
Как здорово защитник сыграл сейчас.
จะไหล เข้าไปกลางครับติด มาสโค เฮ้ยได้เตะมุมมาเนี่ย โอเคครับได้เตะมุม
Задел мяч игрока и будет угловой.
ครับ ไป ไม่ถึงมาตัวนี้เข้าไม่ถึง มาเร็วหน้าโอเคดัก สวยครับ
Подбор, все чисто.
มา
Гаринчик.
กัญชา เลยชาไปแล้วค่อยๆโยก ค่อยๆล็อกไหลมาโอเว่นโอ้โหมันเบาครับ
Ну вот стоило только заговорить мне об атаке, как они потеряли мяч.
มาซาป ตา มาดูซาปตาเนี่ยครับดวลนะ
90 минут основного времени истекают через 4 минуты.
ตัวค่อนข้าง ใหญ่นะผ่านยากนะครับ ผมว่าใช้ดีเลยนะให้ผ่านนะครับ
Джанлука Дзамбротта.
ต้องไปแลกนะเพื่อนๆคนไหนยังไม่แลกจัดเลยครับ
Челси получает право на штрафной.
ไม่ผิดหวัง แน่นอน อาจจะเป็นแบ็คที่ดีที่สุดที่ผมมีแล้วตอนนี้ ตัวหนึ่งก็เทนอีกตัวก็100เท่าไหร่ 106นะครับ
Штрафной у Атлетико.
ใช้106 107อยู่นะครับ ได้ 110มาก็
И все.
ใช้ได้ เลย
Никому уже не отобрать победу у Челси. Сегодня они были сильнее.
โอเคครับ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ
Ничего.
เนี่ยเพื่อนยกนิ้วโป้ง
Смотреть на такое можно было бы долго, но все-таки нужно пожалеть проигравших.
ให้ ก็ ชนะไป 3-0 ครับเกมนี้ ก็ไว้ประมาณนี้นะเพื่อนๆ ถือว่าผ่านครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ